แถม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  เลขที่ออกเบอร์10เบอร์10นี่เหรอของใครเอ่ย
ของลุงทวงแหละ
ของใครเอ่ยมาลุงทวงจับต่อ หนึ่งสองสามโอเค ทำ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  เบอร์4เบอร์4จัดไป
วนกันไปวนกันมา
เบอร์4เบอร์4 Oh my god! Oh! Oh! Oh my god! ปองแปงแกพอแล้ว เออ เจ็ดเจ็ด
กองใหญ่
โอ้กองใหญ่ กองใหญ่
ปีแล้วแล้วมากนะ2 ปีแล้ว
ทำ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 เบอร์2เบอร์2เบอร์2ครับเบอร์2ของแม็กของแม็ก
ยอมแพ้ จะขายกล้องนี่4 อัน เบอร์6
เบอร์6อ๋อของแม่ ของคุณแม่ ให้คุณแม่ถ่ายรูป
เดี๋ยวแม่แฮม จกเลย
จกเลยรุ่นเลยเหลืออยู่3ชิ้น พี่นิดพี่นิด
ปีที่แล้วได้ของเก้าป้า
เหลืออยู่3ชิ้นนะคะ3ชิ้น
เขาขาเรา
ทำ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  อ๋อ ตบมือตบมือ แลกไปผู้โชคดีทั้ง3ท่านสุดท้าย
โอ้ยตายแล้ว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 
หนาวมาหนาวต้องมีทดสอบเสียบพอตัวเอง โอเคใจงานได้จริง ใจงานได้จริง โอ้ย มันฮ้อน อีมีฮ้อน รอบนี้จะเป็นจับฉลากจากสมนาคุณจากผู้จัดการศูนย์บริการนะคะ ผู้จะแจ้งอย่างมั้ย
มา
ทุกคนลุ้นกันใหญ่เลย
โอ้ได้เปิดพร้อมกันก่ะ
ใช่ไหม
เราเปิดพร้อมกัน
แถมแถมแถมมีซองค่ะมีซอง เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
รางวัลพิเศษ มันน้ำเลยคุณเธอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปห้องเดี๋ยวไปห้อง
เดี๋ยวมาพี่ กับโดสองคน เดี๋ยวโดสองคน ไปได้ รางวัลพิเศษนะ
ใครได้เหรอ
ตาทวงเนอะ
รางวัลพิเศษ เอาละลุงทวงได้เด้อ เอาละ อะหยังนะ อะหยังนะ จูให้ฮู้ได้เฮ้ย เฮ้ย หวยใบ หวยใบ 16,000 อะ พอตั้งแพ้ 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 หลังจากได้ของขวัญ แถม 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 ได้หยังนะ
ปืนขนาดสีชมพูอะ
ผ้าห่ม ผู้โชคดีทุกท่านนะคะ ของขวัญ ได้ของขวัญในวันนี้นะคะ ก็ทำนองสโลแกนคล้ายๆ กับเครื่องใช้ในครัวเรือนเลย ไม่ต่างอะไรกันมากเลยนะ